เป็นไงคะกับการ เข้าวัดครั้งแรก
เฮ้ยก็ไม่ครั้งแรกไม่คุณผมเกิดมา27 ปีละ
เข้ากี่ครั้ง
เข้าบ่อยนะแต่ ไม่บ่อยก็ได้ <laughs> คือขอให้มีงานมีการ มีสิ่งดีเข้ามา
ไปเราต้องไปขอ
ขอถูกหวยครับ
ไม่ใช
อันนี้ไม่ได้รู้สึกมีบุญขึ้นมาแล้วได้เดินเข้ามา
่
แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกมีพลังแล้ว
ประสบการณ์เชฟคือจุดธูปเสร็จปุ๊บงานมาเลยนะพรีเซนเตอร์ confirm เลยนะ
จริงไหมเนี่ย
อ่ะเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่บน roller coaster ครับทุกคน ไปวัดผาลาดใช่ไหมฮะ
ใช่วัด
ใช่ครับวัดผาลาดไม่เคยไปครับเพราะไม่ใช่สายเข้าวัดอยู่แล้วเข้าแล้วรู้สึกตัวร้อนคันๆตัวบอกไม่ถูกอุ้ยโหเฮ้ยผมว่าผมต้องเปลี่ยนคนขับรถแล้วว่ะ ทำไมคุณขับยังไงให้มันกระโชกโคกข้างได้ขนาดนี้ฮะคุณไปเป็นโปรดิวเซอร์ดีแล้วคุณอย่าขับรถเลยคุณมิว โอ้ยจริงๆคนเชียงใหม่เยอะมากนะในค่ายผมในค่ายเราอะ
ไหนไหนลองไล่ดีเด็ก GMMTV มีใครบ้าง
เด็ก GMM มีใครบ้างในที่ที่
เดี๋ยวหลับตาคิดก่อนหนึ่งอะมีปื้มปุริมละหนึ่งคนมีข้อตัง
อ่าฮะ
ใครอะมีเดรกอะมีเดรกละเฟียสอีก
เดรกเดรก อืม
ใช่
อ
ใครอีกนืะลืมไม่ได้ยังไงเตตะวัน
ม เอ้ย
ลืมไม่ได้ยังไงคาเฟ่เขาอยู่เลยซึ่งวันนี้เราจะไปคาเฟ่คุณเตด้วย
คาเฟ่คุณเต ไง โอเค
คาเฟ่พี่เตชื่อว่าลูเปอร์ป่ะใช่ปะ
เราจะไปคาเฟ่คุณเตแต่เป็นอีก vlog หนึ่งอันนั้นคือ vlog คาเฟ่ไปเลย
อ๋อเป็นอีก EP หนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดด้วย ผมอยู่เชียงใหม่วันรอบนี้1 เดือนนะผม
อืม
ก็ เดี๋ยวจะอยู่กันไปยาวๆเราจะมีมาสัก30 EP นะครับ พูดแล้วนะ ทำให้ได้นะ
ถึงทางขึ้นแล้ว
เดี๋ยววันนี้พี่ปิงจะ วิ่งขึ้นดอยสุเทพโชว์นะครับทุกคน
ได้เลยครับมารับเย็นๆนะ
เรามี challenge นะครับวันนี้เป็น
ให้เชฟวิ่ง
challenge เชฟปิงนะครับผม
ครับผม
ผัดข้าวผัดไปแล้วก็วิ่งขึ้นดอยเชียงใหม่ไปนะครับ
แบกกระทะขึ้นดอยสุเทพ
ใช่ คอนเทนต์เฮ้ยจะขึ้นจริงเหรอ เราไปทำอะไรอ๋อมันอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ใช่
นี่เหรอครับ
เออไม่ใช่วัดผาลาดขึ้นดิ
เดี๋ยวนะ มันคือไอ้วัดที่เราต้องเดินบันไดขึ้นไปลอยๆเยอะๆนะ
no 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 อ๋อใช่อันนั้นน่ะอันนั้นคือดอยสุเทพอันนั้นคือดอยสุเทพ
ไม่ใช่ มันคือด้านอะไร อ๋อนั่นคือดอยสุเทพอ๋อโอเค
เราขึ้นทางนี้เหรอคะ
เอาไปเลยไปเลย
ใช่ใช่ใช่ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยจ้า
ตรงไปเรื่อยๆเลยจ้า
ทำไมคุณดูโปรมากันบ่อยใช่ไหมครับ
ยังไงให้พี่ปิงถ่ายข้างหน้าให้เรา ให้พี่ปิงจับโมโหแล้วก็ถ่ายข้างหน้าไปนะคะพี่ปิง
ได้เลยครับ
ทำหน้าที่ด้วยนะคะ
เหมือนทุกคนมาแล้วทุกคนต้องจับ GoPro นะคะ
โอเคครับผม
นี่นะคะถึงแล้ว
เราต้องไหว้
ข้างไปข้างในเลยจ้า ถึงแล้วนะจ๊ะ
เอ้าถึงแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วเอากลับไป
โอ้จะกุกกับโอ้ย
หนู
พาไปดูรอบๆข้างนอกกัน เป็นไงคะกับการ เข้าวัดครั้งแรก
เฮ้ยก็ไม่ครั้งแรกไม่คุณผมเกิดมา27 ปีแล้ว
เข้ากี่ครั้ง
ที่น่านก็มีวัดปีกระต่ายอยู่ก็เข้าทุกปีเข้าบ่อยนะแต่ ไม่บ่อยก็ได้
ถูกไปฟ้องแม่นะ
<laughs> ก็ปีละครั้งสองครั้งแต่ช่วงที่อยู่กับพี่เตบ่อยๆก็จะเข้าบ่อยมากเพราะพี่เตชอบพาเข้าวัดแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงไม่มีโควิดแหละแต่เอาจริงพอมันมีโควิดมามันทำให้แบบกิจกรรมพวกนี้หายไปเยอะมากเพราะว่าเราก็นัดกันยากขึ้นเฮ้ยคุณมันเป็นวัดที่ดูดีเนาะเอาจริง ดูดิ
คุณ
หันมาทางนี้ดิ เห็นไหมเห็นแบบใบไม้ที่แบบบิดปลิวลงมาค่อยๆลงมาตามแดดตอนเช้าลมพัดพี่เข่งบอกว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่เขาว่าให้มาไหว้เพื่อที่จะของานขอการก็คือขอให้มีงานมีการ มีสิ่งดีๆเข้ามา หวังว่า มันจะดี
ไปเราต้องไปขอ
<laughs> ก็ต้องไปขอ ถูกหวยครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ได้
เดี๋ยววันนี้ไกด์ของเราจะพาไปดูอะไรนะพญานาคใช่ไหม
พญานาค
ริมน้ำนะครับไกด์อยู่นู่นครับไกด์อยู่นู่น
ไกด์ชื่อคุณเข่งค่ะ
อันนี้เรามีไกด์ชื่อคนเก่งครับ
คุณเข่งเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
คนเก่ง แล้วเรามีเชฟติดตัวมาด้วยวันนี้
เราจะกินอาหารที่ดี
ใช่ครับ สั่งก็ต้องได้กินนะพี่ผมอยากได้ chef's table นี่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารมิชลินสตาร์5 ดาวนะครับเนี่ยมิชลินสตาร์มี5 ดาวไหมวะพี่มีแค่ 3 ดาวอ๋อโอเคโอเค
มีแค่ 3 ดาว อีก2ดาวมึงเอามาจากไหนก่อน
2 ร้านรวมกันเอาแบบกอร์ดอนแรมเซ่ที่แบบรวมๆกัน40 กว่าดาวนี่อะไรอ่ะ
เหมือนแบบเป็นน้ำแบบเอามาล้างหน้า
เอาเหรอ โอเค แต่พี่ใดๆอยากให้ทุกคนมานะถ้าทุกคนมาคุณจะได้ความรู้สึกถึงความเหมือนอยู่ในนิยายอ่ะไม่ใช่นิยายต้องเรียกว่าอะไรนิยายโบราณไทยเรียกว่าอะไรนะ
วรรณคดี
วรรณคดี มันมีความแบบ magic อะไรสักอย่างอยู่ดูดิ แบบมัน magical มากเลยอ่ะจริงๆอยากให้นักท่องเที่ยวลองมาแล้วซึ่งมีแต่นักท่องเที่ยวมา คุณดู ความรู้สึกตอนนี้ ดูแดดดูแสง อ๋อ อันนี้สวยมาก เฮ้ยอันนี้ดูดีมากทำไมมันสวยจังเลยพี่ผมว่าในกล้องไม่สวยตัวของจริงสวยกว่าเยอะ
ไปเร็ว
ถึงแล้ว ครับผม
พร้อมยัง
<laughs>
เจ้ามือเอาหัว
มือดีกว่าครับ ไม่มีแรงกว่าผมครับ
มา เจ้ามือหรือเจ้าหัว
เอาแค่มือพอ โอ้ยเย็นเฮ้ยเหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่ไหนหรอกอยู่ที่คนพี่ คือผมมันค่อนข้างจะ international นิดนึงเนาะเข้าใจไหม
กูต้องพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs> ไม่มีคำจะพูดอ่ะ
สุดท้ายก็คือขอพรแล้วก็เอาหน้าผากเราอะแปะตรงที่มือหรือที่ตรงเป็นคล้ายๆกับอาวุธท่าน
สวยมากจริงๆตกใจเลยเหมือนไม่มาในวัดเหมือนไม่ได้มาวัดอะ
ต้องได้รูปแล้วป่ะ ต้องมี cover ปกแล้วป่ะ
โอ้คุณมันก็จะ
ไม่กูอะต้องถ่าย cover ปกค่ะ
ใช่คุณต้องถ่าย
ค่ะ กูจะทำทุกอย่าง
ดีนะทาตอนเช้าไงขอบตาก็ดำอยู่ดี
เขาเข้าไหมสปอนเซอร์กูเนี่ย
<laughs> ไม่ช่วยเลย <laughs> ไม่ช่วยอยู่ดีถ่ายข้างล่างไหมตรงนั้นดูสวยดีอะ พี่มิว ทำงานก่อนอย่าเพิ่งเล่น
ไม่ได้เล่นกูตอบงานอยู่ค่ะกูตอบงานกูรับบทเป็นเลขาหนึ่งอยู่ค่ะ
ตอบแชท อ๋อ อยากให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับเห็นหน้าทุกคนที่เดินมาด้วยกัน4คน จะหอบกันมาตายหมดแล้ว เราเลือกที่จะขึ้นกระเช้านะครับแทนที่จะเดิน100 ชั้นขึ้นไปนะฮะ เนื่องจากว่า แก่กันแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
คุณเคยมาพระธาตุดอยสุเทพไหมคะ
เคยมาครับเมื่อจำไม่ได้แล้วครับว่าเมื่อไหร่ครั้งสุดท้าย
โหนานนะเนี่ย
นานนานมากลืมไปแล้วตั้งแต่แบบสมัยแบบอยู่ในท้องแม่เลยไม่จริงครับ <laughs> ไม่มีเลย
ไปเรื่อยอะ
น่าจะมาตอนนั้นน่าจะเหมือนมีพี่คนนึงที่อยู่เชียงใหม่ เรียกผมอะอยากถ่ายอยากเหมือนเขาอยากถ่าย MV มั้งแล้วเขาผมเรียกผมมาเป็นพระเอก MV มันคือเพลงอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่เป็นวงในเชียงใหม่ <laughs> ลืมไป นั่นแหละคือครั้งสุดท้ายที่มาใดๆนะครับใครที่มาเชียงใหม่นะครับผมก็ลองมาดูครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมเป็นวัดที่เรียกว่าวัดสำคัญเชียงใหม่เนาะก็ถ้ามาถึงก็ควรมา เนี่ย the best all the best บอกเลยว่าอยากรู้ว่าเป็นโควิดไหมดมวันนี้ไม่มีกลิ่นเมื่อไหร่คือไปหาหมอ <laughs> วันนี้ด้วยความที่ว่าเรามาวันธรรมดาครับทุกคนคนเลยน้อยมากทำให้ เป็นการมาไหว้พระที่ค่อนข้างสงบ
สงบที่สุด
ซึ่งมันดี เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วที่ผมมา ผมจำได้ว่าผมเหยียบขี้หมาตรงนู้นตอนเด็กๆจำได้ไม่ผิดเลยจำได้แบบไม่เคยลืมเพราะว่ามาครั้งแรกกับที่บ้านแล้วก็เหยียบขี้หมาตรงนั้น ฮัลโหลโบสวัสดีโบ มีโบหลายตัวที่นี่ครับพอมีโบเยอะมันชอบอึทิ้งไว้อะ
โบคืออะไรโบคือหมา
หมา ใช่
หมาในภาษาเหนือเหรอ
ไม่
หรือตั้งเอง
ก็เขาชอบตั้งชื่อว่าไอโบ
อ๋อ
รู้สึกมีบุญขึ้นมาแล้วได้เดินเข้ามา แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกมีพลังแล้วอะ
ประสบการณ์เชฟคือจุดธูปเสร็จปุ๊บงานมาเลยนะพรีเซนเตอร์ confirm เลยนะ
จริงไหมเนี่ย
งาน confirm เลย
โอเคครับเดินวน3รอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเสร็จยังครับเสร็จแล้วโอเคไงต่อครับคุณเหลือสุดท้ายนี่ต้องไปวางที่ไหน อ๋อโอเคครับ
นี่ครับผม
เหรองั้นเอานี่สองแล้วก็อันนี้หนึ่งเดี๋ยวมันจะเหลืองเดี๋ยวมันจะแดงอีกเหรอครับ อันนี้ก็อร่อยพี่ผมชอบมาก
ช่วงอะไรนะคะ
ช่วงช้อปปิ้งช่วงโปรผมขอเป็นสตรอเบอรี่กล้วยแล้วกันครับครับผมแต่แบบไม่ใส่น้ำเชื่อมนะครับผมเนี่ยมัลเบอรี่ก็อร่อยอ่ะ ของภาคเหนือ
ช่วงท็อปแท็ปพารีวิว
มัลเบอรี่
ผลไม้เหนือ
จริงๆอันเนี้ย เขาบอกว่ามัลเบอรี่เนี่ยมันมีขายปกติแหละแต่คือสวนส่วนใหญ่มันอยู่ภาคเหนือก็คือเมืองน่านเยอะมากแต่อันเนี้ย โคตรชอบ
ซื้อดิ
นี่พี่เขาล้างแล้วใช่ปะ
ใช่
งั้นกินเลยได้ไหมแล้วก็จ่ายตังค์
ได้ คำแรกที่กินเข้าไป
แต่ก่อนไม่เคยกินแล้วก็เพิ่งเคย
มันคืออะไรก่อน
ไม่รู้ฮะไม่รู้อะไรสักอย่างมันคือเบอร์รี่สักอย่างแหละแต่คือมีแค่เชียงใหม่ เราไปแล้วรู้จักเพราะว่าผมมาถ่ายซีรีส์แล้วก็วันนั้นขับผ่านแล้วมากินพี่ปิงอันนี้โคตรอร่อยเลย ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่ามันอร่อย จนที่ว่าลองกินดูแล้วก็รู้ว่ามันอร่อย
ก็ดีนะ
สตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่หวานป่ะ
มีความสุขแล้วอ่ะ
อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินพี่
อ๋อครับผม
โอเคแสดงว่าวันนี้ถ่ายได้แบบ10 กว่า vlog
พี่มันดีนะเอาจริงแล้วอ่ะ
เปรี้ยวดีหรือหวานดี เอาพูดตรงๆอ๋อโอเค
แห้งดีพี่ แห้งมากอยู่ข้างนอกมานานช่วยเราเล่นอร่อยอร่อย
อ๋อ อร่อยคือหวาน
ถึงแล้วครับทุกคนวัดป่าแดดครับใช่ไหม
ขยบมาเสียงเลย
วัดป่าแดดแดดจริงแดดของจริงคือตอนนี้คือหาที่ยืนไม่ได้ร้อนมากทุกคนหลบเร็ว เร็ว เร็ว
100 ปี
เท่าไหร่ครับเกินไหม
อ่าเกินไหม
เฮ้ย เป็นคนฮอตไง
อ๋อไปโคตรฮอต
ยังไงนะฮะอันนี้
เราต้องมาไหว้พระประธานก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยไป
อันนี้ step ที่หนึ่งครับ
รับเครื่องไหว้ที่ตรงนู้นเพื่อไปไหว้พระพิฆเนศ
มาไหว้พระประธานเสร็จแล้วก็รับเครื่องไหว้ไปไหว้พระพิฆเนศต่อแล้วที่สามนะครับ step สาม
เรียนสามก็คือไปไหว้เสาตรงข้างในอะค่ะเป็นแบบเสาเงินเสาทองเขาแบบเสาหลักเขาเรียกอะไรนะเออ
แต่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยไปหา
step แล้ว step สี่คือที่ของหวานครับ
ไม่แล้วไปหาพระอาจารย์ ให้ท่านเขกหัวนิดนึง
เฮ้ย แล้วเหมือนแบบพอดีพอดีคือเป็นที่ของเราเลยไม่มีคนมาเลยเหมือนเขากลัวเรา
ไปจ้ะ เชิญชวนแฟนคลับมาเที่ยวเชียงใหม่เป็นภาษาเหนือดิ
อ้าวตายละ มีคนเหนืออยู่แถวนี้ไหมแล้ว ผมใครเป็นคนเหนือบ้าง ผมเมืองไม่แต่อ่ะ ผมคนเชียงใหม่นะครับคนไหนที่ไม่ใช่คนเชียงใหม่นะครับผมก็มาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะครับผม ตายแล้ว คนแม่ตีแล้วพ่อแม่คนน่านตีแล้ว
ไป ไปจุด9 ครั้ง
ครบแล้วใช่ปะ
อืม ใช่แล้วก็กระซิบที่หูหนู ข้างใต้
เดี๋ยวจะไปลอดข้างใต้พระพิฆเนศใช่ไหม
ใช่มันเหมือนแบบการลอดท้องช้าง
ลอดท้องช้างที่เขาไปตามทางเราก็หาทางกันตั้งนานเรียนเชิญลอดท้ององค์พระพิฆเนศเดินรอบบ่อน้ำทิพย์3 รอบ
โอ้เพื่ออะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีเงินมีทองไง
อ๋อมีเงินมีทองที่นี่ก็พิเศษสุดเพราะว่าที่เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่ามีพลังได้พลังอะไรสักอย่างกลับมาได้พลังมูเตลูอะไรสักอย่างกลับมาแล้วก็รู้สึกว่ากลับไปรอบนี้มันต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับผมถ้าใครมาเชียงใหม่นะครับก็มีโอกาสมาตามได้นะครับผมอยากหา location ไม่ยากครับ Google ครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวคนก็จะสามารถไปได้เองนะครับไปลองดูมาลองดูนะครับงั้นวันนี้ TopTapTalk เดี๋ยวยังไงขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะมี EP ต่อไปเองอยู่เชียงใหม่อยู่นะครับผมยังไงก็ติดตาม EP หน้ากันด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันครับผมใครชอบกินของหวานตามมามีคาเฟ่ของพี่เตด้วยเดี๋ยวลากพี่เตมาด้วยน่าจะลากมาทางมือถือแหละตอนนี้
คาเฟ่
<laughs> สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กดทุกอย่างเลยนะครับผมไป Follow ทุกช่องทางเลยนะครับของผมนะครับแล้วยังไงก็ใครชอบอะไรหรืออยากมาตามหรืออยากให้ไปไหนทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกภาษาครับผมอ่านออกหมดครับเพราะมี Google Translate ครับไปเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย See you guys.